เมื่อทุกอย่างเริ่มจุดติดจนสถานการณ์บ้านเมืองไม่น่าไว้วางใจในการรวมตัวชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ ว่าจะบานปลายไปถึงความรุนแรงที่ทุกฝ่ายไม่อยากให้เกิดขึ้น เหตุเกิดที่รัฐธรรมนูญ 60 ก็ต้องดับตรงที่ปัญหาโดยทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลบางส่วนแม้กระทั่งสวเสนอยื่นแก้ไขมาตรา 272 ปิดสวิตช์อำนาจสวพร้อมอีกหลายมาตราที่หมกเม็ดไม่เป็นประชาธิปไตยสุดท้ายให้ตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับระหว่างนี้ด้วยเหตุบังเอิญเกิดการเคลื่อนไหวกำลังพลซ้อมรบของกองทัพภาพมันไปสอดคล้องกับทุกครั้งที่เกิดการออกมาใช้กำลังยึดอำนาจเลยทำให้สังคมทุกฝ่ายระแวงไม่อยากให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีแต่จะทำให้เกิดความสูญเสียของคนไทยด้วยกันเองยิ่งวิตกกันเพิ่มขึ้นเมื่อบิ๊กแดงผบ.ทบ.ขึ้นแฮชแท็กทุกอย่างต้องไม่จบที่รุ่นเราชัดเลยสิงห์เชิงดอย